สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน เจอกันอีกแล้วกับช่องสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าสัญญาพามากิน ผัดกะเพราไก่เมนูไก่นะคะ วันนี้ผัดกะเพราไก่ครับพี่น้องขา อืม เผาไก่ แล้วก็ เออเครียก พริกหนุ่มนะคะ แล้วก็ไก่ย่างนะคะ สัญญาย่างไก่พูดก็พูดพูดก็พูดตรงๆนะย่างไก่ไม่เคยสำเร็จเลยนี่เรื่องจริงนะ ต้องไฟอ่อนเอาขี้เถ้าใส่เนาะ ข้างบนร้อนๆเนาะ จะไม่ไหม้นะสีมันจะสวยค่ะ โอเคค่ะพี่น้องขามาเด้อกินด้วยกันจ้ะ ผักก็มีผักชีลาวนะคะ แล้วก็ ดอกดอกหอม ไม่เคยกินไม่เคยเบื่อเลยเดี๋ยวก็ หมดไออันนี้มันแล้วค่ะหมดหน้ามันแล้ว ข้าวสวยจ้ะ มะระขี้นกนิดหน่อย เอาจากคุณแม่มา มาเด้อค่ะ วันนี้เมนูไก่ ขอโซยมือนะคะพี่น้องอย่าว่ากันนะ อืม ผักชีลาวกินไม่เคยเบื่อ เสียงดังพัดลมหน่อยนะครับพี่น้องค่ะ กลางคืนหนาว กลางวันนี่ร้อน มาเด้อพี่น้องค่ะ กินข้าวด้วยกันจ้ะ อืม อืม ดอกเหลืองๆนี่ดอกทองอุไรนะคะกินได้นะทุกคน มันเป็นสมุนไพรด้วย อืม ฉันหิว อืม อืม มะระ คุณแม่แกไม่มีฟันไง แกก็เลยลวก จนตัวแล้วชอบกินดิบ อืม อืม อกมันนะคะ ผัด สองอก โอ้ เสีย อืม มาเด้อ เพื่อนๆทุกคน พี่ๆน้องๆมาเอาเอาอย่าตากลุกเนี่ยครบบาย อืม ผัดพริกแห้ง อืม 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 ข้าว เผ็ดนะ เจอของเผ็ดทุกวัน เชื่อไหมหยุดกินกาแฟ เริ่มกินชาเขียวแทนโอ้โห ขึ้นยิ่งกว่าอีก ชาน่ะ สุดยอดเลย อืม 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 ชอบกินมือ มันอร่อยอ่ะ อืม อืม มีทั้งไก่ย่างผัด พริกหนุ่ม ใส่แค่เกลือนะพี่น้องค่ะพริกหนุ่มเนี่ย อร่อย อืม อืม ยังอร่อยเลย อืม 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 ย่างใส่เกลือธรรมดานะ ย่างแบบธรรมชาติจะอร่อย ไม่ต้องหมักอะไร เห็นไหมสมัยก่อนน่ะ ไม่มีอะไรเลย มีแต่เกลือ เนาะ อร่อย อืม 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 อร่อย ถูกใจอ่ะ อะไรที่แบบว่าเราอยากกินน่ะ ทำมามันก็อร่อยหมด อืม ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ทุกๆคนเลยอ่ะ ที่ติดตามนะคะเพื่อนค่ะ อืม อืม เดี๋ยวนี้ย่างกินดีกว่า จนย่าผัดแห้งๆนั้นเนี่ย โอเคจ้าพี่น้องจ๋าอิ่มค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ไม่ว่าจะยังไงขอติดตามกันอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า